ผมเคยเจอแต่เคนยาตัวก่อนครับ ยังไม่มีโอกาสไปดูตัวจริงเลยครับ
มาดูตัวจริงค่ะ
เชิญชมตัวจริงได้ที่งานลพบุรี
ถ้าตัวจริงก็อยู่ที่บ้านหนองไฮครับ ตำบลช่องสามหมออำเภอแก้งคร้อชัยภูมิครับ
ท่านอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน
ถ้าท่านไม่ได้อยู่ใกล้ที่แก้งคร้อครับ ก็วันที่
แปด
18ครับนะครับ18
งานลพบุรี
งานที่
พ่อวงลพบุรี ห้าวัว
ครับที่ลพบุรีครับวันที่18ครับ ท่านผอ.ทวินครับจะพา ซุปเปอร์เคนย่าไปโชว์อยู่ครับ แจ้งเพื่อทราบนะครับ
ม.8 ป.2 ม.8
ส่วนครับ ถ้าอยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็สามารถมารับชมได้ตลอดครับ ถ้าอยู่ใกล้ๆแถว
อยู่ที่ไหนคะสามารถอยู่ที่ไหน
อำเภอแก้งคร้อชัยภูมิท่านอยู่ที่ไหนครับ ครับท่านวสันต์อยู่ที่ไหนครับ ถ้าอยู่ใกล้อำเภอแก้งคร้อชัยภูมิอยู่ย่านแถวๆนี้ครับ ก็มาชมตัวจริงได้ครับ นะครับ อยู่ที่
เนี่ย
แก้งคร้อครับว่าอยู่ที่อำเภอแก้งคร้อครับ
ทางเตือน ใครไม่โตเร็วๆโทรดอก
ชัยภูมิครับ
อุตส่าห์ทำขา ไปลอง มันไม่ดูเสียง
ถ้าไม่สะดวกมาก็วันที่18ครับที่ลพบุรีครับ งานที่ลพบุรีครับ ท่านผอ.ทวินจะเอาซุปเปอร์เคนย่าไปโชว์อยู่ครับ